เวียร์จูงมือเมียออกอีเวนท์ครั้งแรก เป็นว่าที่คุณพ่อแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้กำลังเห่อสุดๆ เพราะภรรยาคนสวยอย่างวิกกี้ กำลังตั้งท้องลูกคนแรกและล่าสุดเวียร์ได้มาเดินร่วมงานพรมแดงในงาน Netflix ทีไทยทีมัน ณ บล็อกสยามแควร์ในตอนนี้ก็เซอร์ไพรส์กันสุดๆ เพราะว่าเวียร์ได้ควงวิกกี้มาร่วมงานอีเวนต์เป็นครั้งแรก พร้อมลูกน้อยในท้องมาร่วมเดินพรมแดง อวดโฉมต่อหน้าสื่อมวลชนที่ได้มาร่วมงานอีกด้วย โดยงานนี้วิกกี้สวยมากจัดเต็มทั้งหน้าทั้งผม และสวมเดรสสีดำยาว ที่แหวกโชว์หน้าท้องให้เห็นถึงครรภ์ที่กำลังโตอีกด้วย ซึ่งตลอดการเดินเข้างานนั้น เวียร์ก็ดูแลภรรยาเป็นอย่างดี มีทั้งเดินจับมือ โอบเอว เป็นซีนที่หวานสุดๆ เรียกเสียงแฟลชจากช่างภาพกันแบบรัวๆ หลังเสร็จงานเวียร์ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยอารมณ์ดีคุยไปยิ้มไป พร้อมกับเคลียร์ดราม่าที่คนมองไม่เหมาะสมที่วิกกี้ไปเดินป่าขณะตั้งครรภ์ โดยเวียร์ได้บอกว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงตนเองนั้นดูแลภรรยาดีมาก และคนท้องไม่ใช่คนป่วยแต่อย่างใดค่ะ